รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอนมะลิหัวโน
รถของมะลิแล่นอยู่บนถนน
คุณแม่ค่ะคุณแม่ วันนี้มะลิขอกินน้ำซ่านะคะ
ได้เลย
รถแล่นมาเรื่อยๆ ข้างหน้าคือห้างสรรพสินค้า
ถึงแล้วคิดไว้เลยนะว่าจะกินอะไรกัน
แม่เดินจูงมือมะลิ มะลิปล่อยมือแม่แล้ววิ่งเข้าไปในห้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมะลิ รอก่อนรอก่อน
มะลิวิ่งไปวิ่งมา พ่อกับแม่กำลังเดิน มะลิหันหลังกลับแล้ววิ่งชนประตูอัตโนมัติ
มะลิ มะลิ
มะลิ เจ็บไหมลูก
อุ้ย <laughs> หนูเจ็บอ่ะ
คุณไปหาน้ำแข็งมาประคบหัวลูกก่อนเร็ว
พ่อวิ่งออกไปหาน้ำแข็ง
เจ็บมากไหมลูก
<laughs> เจ็บมากค่ะ
ไหนขอแม่ดูซิ ปวดหัวไหมคะ
ไม่ปวดค่ะ
พ่อเอาน้ำแข็งมาประคบที่หัวของมะลิ
อุ้ยเย็นจัง
ดีนะที่หัวไม่แตก ทีหลังต้องเดินมองทางด้วยนะคะ อย่ารีบแบบนี้อีก
และต้องให้พ่อกับแม่จูงมือเข้ามาข้างในทุกครั้งด้วยนะ ไม่วิ่งเข้ามาเองแบบนี้แล้วนะลูก
รถของมะลิแล่นกลับมาถึงหน้าบ้าน แม่จูงมือมะลิมาหาปู่กับย่าที่นั่งอยู่หน้าบ้าน
อุ้ย นั่นหัวไปโดนอะไรมาลูก เดินชนประตูตรงทางเข้าห้างนะคะคุณแม่ พ่อจ๊ะ ช่วยไปเอาดินสอพองกับมะนาวมาให้ฉันหน่อยจ้ะ
โอ้ได้จ้ะ
ไหนให้ย่าดูสิ ยังเจ็บอยู่ไหมลูก
ยังเจ็บอยู่ค่ะ
ขวัญเอ้ย ขวัญมา
เอานี่จ้ะแม่
ย่าเอาดินสอพองใส่ถ้วย บีบมะนาวแล้วเอาช้อนคน ย่าทาดินสอพองให้มะลิ
เย็นดีจัง มันคืออะไรเหรอคะ
ดินสอพองกับน้ำมะนาวช่วยลดอาการบวมอักเสบได้จ้ะ
เย็นเหมือนน้ำแข็งที่พ่อแปะให้มะลิเลย
น้ำแข็งก็ช่วยได้เหมือนกัน เพียง เดี๋ยวก็หายนะลูก
ขอบคุณค่ะ
พ่อถือป้ายที่เขียนคำว่าระวังชนประตู
แม่ช่วยดูหน่อยสิ ถ้าติดสูงประมาณนี้มะลิน่าจะมองเห็นไหม
พ่อลองเอาป้ายทาบไว้ที่กระจก
น่าจะมองเห็นนะพ่อ
มะลิ ไหนมองที่ป้ายนี้สิ มองเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ ป้ายอะไรเหรอคะ
ป้ายระวังชนประตูไง
ติดทำไมอะคะ
ก็ติดกันมะลิเดินชนประตูนะสิ จำไว้นะ เวลาหนูเข้ามาในห้องนี้ ต้องดูป้ายก่อนทุกครั้ง
แล้วจะไม่ชนประตูเหรอคะ
ใช่ค่ะลูก
แล้วก็ไม่เล่นประตูและไม่ปิดประตูเสียงดังด้วยนะลูก
ไม่เล่นประตู ไม่ปิดประตูเสียงดัง
ตรงขอบพับประตูตรงนี้ก็ห้ามวางมือไว้ด้วยนะคะ
ทำแบบนี้ไม่ได้
มะลิจะได้ไม่โดนประตูหนีบนิ้ว
ค่ะ
เจ็บพอๆกับที่มะลิชนประตูเลยนะคะ
ไม่เอาค่ะ หนูไม่อยากเจ็บแล้วค่ะ
เดี๋ยวพ่อว่านะ จะติดโชคอัพประตู จะได้ลดแรงกระแทกของประตูเผื่อไว้อีกทางหนึ่ง ยังไงก็ช่วยๆกันดู เด็กวัยนี้กำลังอยากรู้อยากเห็น แต่ยังแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้
จ้ะพ่อ เดี๋ยวแม่กับพ่อช่วยดูให้อีกแรง
ถ้าไม่อยากหัวโน ไม่วิ่ง ไม่ซน ไม่ชนประตูนะครับ